ลมอย่างไรชนกันยัง บาดเจ็บกันยัง
เพราะอะไรอะคะ
ต่อโซเล็กไปมามาชน
ถนนเส้นนี้ใครดูแลอยู่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลบ้างไหมคะตอนนี้
ตรงนี้มันอบตเลย ทำทำไม่หมดเลยไม่ต้องซ่อมเลยทำไม่หมดเลย แต่ว่าซ่อมไปก็มันมันหมดอายุเลย
เป็นอย่างนี้อยู่นานแล้ว
อืม
เวลาฝนตกอะไรเด็กลำบากไปโรงเรียนลำบาก อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นเยอะแต่วันก่อนมีหน่วยงานมาเนี่ยตรงนี้จากนี้ไปโน้นแต่ตรงนี้ไปถึงสุเหร่านั้นไม่มีค่ะ
เคยมีเหตุการณ์ล้มรถน้องไหมคะมีมั้งไหมคะ
มีค่ะมี
มันไม่ชอบนี่ไม่เป็นลุมนี่
เวลาขับรถแล้วตกหลุมไหมยังไงบ้าง
ลำบาก เวลาตกเหมือนกัน เวลาเพลอมันเพลออะไรไม่ได้ มันตกลงแต่นั้นมัน ที่ส่วนไปส่วนมานั้น มันไม่ไม่ไหวเหมือนกัน
เยอะไหมเป็นหลุมแบบนี้ยาวไหม
ยาว มาก
ทีนี้อย่าลืมว่าเราเนี่ยรับผิดชอบทั้งจังหวัด ทีนี้ถนนที่ ซ่อมก็มีเยอะนะครับมีเยอะ เราก็หมุนเวียนกัน แต่ตรงไหนที่ว่ามันวิกฤตเป็นที่ว่าชำรุดมากนะครับอันนั้นเราก็จะ เร่งซ่อมให้นะครับอบจนี่ก็ไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วแหละนะถนนเนี่ยแต่ว่ามันเรามันจำกัดด้วยงบประมาณในการซ่อมสร้างเหมือนกันบางทีก็สายแล้วสายสายเล่าที่เราต้องไปอุดไปปะอยู่กว่าจะได้งบประมาณมา ซ่อมสร้างทำผิวใหม่ให้มัน อยู่ในสภาพเรียบร้อย